ภาษาไทยสมบัติชาติอันล้ำค่า ภูมิปัญญาทางภาษาแต่หนหลัง วรรณคดีเรียงร้อยงามสะพรั่ง ฉันจึงหวังสืบทอดอยู่คู่ไทย ฉันจะเป็นครูผู้เจียระไน ขัดเกลาใจกล่อมเกลาจิตศิษย์น้อยใหญ่ ให้เป็นเพชรเม็ดงามด้วยหัวใจ ชาติรุ่งเรืองไทยร่มเย็นด้วยสองมือ เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ ข้าพเจ้า นางสาวนอรีนายาลา ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ชำนาญการ ปฏิบัติการสอนวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 และชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านบน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปัตตานีเขต 3ขอนำเสนอสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจ เพื่อประกอบการขอมีหรือขอเลื่อนวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษค่ะ โรงเรียนบ้านบนตั้งอยู่หมู่ที่ 2 ตำบลปะเสยวอ อำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานี เป็นโรงเรียนขนาดกลาง เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 178 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 16 คน โดยมีนายมาหะมุ หะยีสาและเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน สภาพความเป็นอยู่ของนักเรียนจากการออกเยี่ยมบ้านของคุณครูพบว่า นักเรียนส่วนใหญ่อาศัยอยู่กับปู่ย่าตายาย ซึ่งมีอายุมากแล้ว ทั้งบางบ้านก็ไม่ได้รู้หนังสือ ผู้ปกครองนักเรียนประกอบอาชีพรับจ้าง จึงทำให้ผู้ปกครองต้องออกจากบ้านไปทำงานตั้งแต่เช้ามืด แล้วก็กลับเข้าบ้านตอนค่ำ ส่งผลให้นักเรียนไม่มีคนช่วยในการทบทวนบทเรียน หรือทำการบ้านที่ได้รับมอบหมายค่ะ จากการสอนวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนบ้านบน เป็นระยะเวลา 7 ปีแล้วนะคะ ก็พบว่าตัวชี้วัดที่นักเรียนมักจะบรรลุจุดประสงค์การเรียนรู้ได้ยาก ก็คือการบอกลักษณะคำคล้องจอง ซึ่งพื้นฐานทางภาษาของเด็ก 3 จังหวัดบ้านเรา ก็คือจะใช้ภาษามาลายูถิ่นเป็นภาษาแม่ ส่งผลทำให้ มีปัญหาในด้านการอ่านออกเขียนได้ จึงเป็นเรื่องที่ยากมากสำหรับนักเรียนที่จะบอกและเข้าใจลักษณะคำคล้องจองได้ จากการสังเกตนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ในแต่ละปีการศึกษาก็พบว่า นักเรียนยังไม่เข้าใจและไม่สามารถบอกลักษณะของคำคล้องจองได้ ดังนั้นข้าพเจ้าจึงมองเห็นความสำคัญของการจัดการเรียนรู้เรื่องคำคล้องจอง ซึ่งจะเป็นพื้นฐานสำคัญในการต่อยอดไปสู่การแต่งคำขวัญ รวมทั้งการแต่งคำประพันธ์ชนิดอื่นๆ ในระดับชั้นป.3 ซึ่งเนื้อหานี้จะปรากฏในการประเมินคุณภาพผู้เรียนระดับชาติหรือ NT ในข้อสอบอัตนัย โดยให้นักเรียนแต่งคำขวัญ ซึ่งนักเรียนจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีความรู้และมีทักษะในเรื่องของคำคล้องจองเป็นอย่างดี จึงสามารถนำไปสู่การแต่งคำขวัญได้ ด้วยเหตุนี้แล้ว ข้าพเจ้าจึงเลือกเนื้อหาเรื่องคำคล้องจองมาจัดการเรียนรู้ โดยใช้กระบวนการใช้เกมเป็นฐานในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ให้นักเรียนได้ใช้ความรู้ ได้คิด แสดงความคิดเห็น ซึ่งจะเป็นองค์ความรู้ที่ยั่งยืน เกมแรกคือเกมปิ่นโตคำคล้องจอง ในขั้นสร้างความสนใจของผู้เรียน กิจกรรมนี้นักเรียนจะได้บัตรคำคนละ1บัตรคำ จากนั้นนักเรียนต้องตามหาคำคล้องจองให้ได้ครบตามปิ่นโตคำคล้องจอง 4 ชั้น แรงจูงใจในการจัดกิจกรรมนี้คือ หากนักเรียนทำกิจกรรมได้สำเร็จ ก็จะได้สิทธิ์ในการจับสลากรางวัล ซึ่งนักเรียนทุกคนก็กระตือรือร้นที่จะตามหาคำคล้องจอง จากนั้นนักเรียนก็ออกไปโยงเส้นคำคล้องจองบนกระดาน และช่วยกันสังเกตตรวจสอบว่าลักษณะคำคล้องจองเป็นอย่างไร กิจกรรมต่อไปให้นักเรียนจับคู่คิดคำคล้องจอง ซึ่งการจับคู่ก็จะเป็นการกระตุ้นให้นักเรียนเกิดการคิดวิเคราะห์ ซึ่งกิจกรรมนี้ประสบความสำเร็จ นักเรียนสามารถคิดคำคล้องจอง2พยางค์ได้ถูกต้อง เกมต่อไปเป็นเกมโดมิโนคำคล้องจอง ครูอธิบายวิธีการเล่น นักเรียนจะได้โดมิโนคำคล้องจองคนละ1แผ่น แล้วให้นักเรียนอ่านบัตรคำที่ได้ โดยครูสุ่มตัวแทนนักเรียน1คน ออกมาแปะคำตั้งต้นบนกระดาน จากนั้นนักเรียนคนต่อไปก็ออกมาเรียงคำคล้องจองต่อไปเรื่อยๆจนจบ ซึ่งเกมนี้นักเรียนจะได้ใช้ความรู้เรื่องคำคล้องจองในการต่อบัตรคำโดมิโนค่ะ ในขั้นสรุป ครูจะให้นักเรียนเล่นเกมจดหมายเสี่ยงโชค ในจดหมาย1ฉบับที่คุณครูแจกให้นักเรียนนั้น ก็จะมีคำคล้องจอง และคำที่ไม่คล้องจอง จากนั้นนักเรียนก็จะตรวจสอบว่าคำที่นักเรียนได้เป็นคำคล้องจองหรือไม่ พร้อมกับให้เหตุผลครูเป็นการทบทวนและสรุปความรู้ ครูจะได้เห็นว่านักเรียนคนใดที่ยังไม่เข้าใจบ้าง จะได้อธิบายเพิ่มเติมในส่วนที่นักเรียนที่ยังไม่เข้าใจ เพื่อเป็นการสรุปให้นักเรียนอีกครั้งหนึ่งค่ะ กิจกรรมสุดท้ายจะเป็นกิจกรรมจับใหม่ให้คล้องจอง เป็นเกมที่ครูสร้างขึ้นจากโปรแกรม WordWall เพื่อจะให้นักเรียนได้ใช้ความรู้จากการที่ได้เรียนมาใช้ในการเล่นเกม ครูหวังว่าเด็กที่ชอบเล่นเกม ก็จะได้เล่นเกมที่มีความรู้ การที่นำความรู้มาใช้อย่างต่อเนื่อง ก็จะทำให้เกิดองค์ความรู้ที่ยั่งยืนถาวรครูจะให้นักเรียนเล่นเกมจากหน้าจอโทรทัศน์ ให้นักเรียนช่วยกันจับคู่คำคล้องจองที่เขาให้มา จับใหม่ให้ได้คำคล้องจองกัน เกมนี้สร้างความตื่นเต้นและสนุกสนานให้นักเรียนมากเลยค่ะ การประเมินการจัดการเรียนรู้ ครูให้นักเรียนทำใบงาน ซึ่งใบงานจะมีอยู่ 2 ตอนด้วยกัน ใบงานที่ 1 เป็นการโยงเส้นคำคล้องจอง และใบงานที่ 2 เป็นการเติมคำคล้องจอง โดยครูจะให้นักเรียนทำใบงานตอนที่ 1 ในห้องเรียน แต่ด้วยเวลาเรียนที่ไม่เพียงพอ นักเรียนบางคนจึงไม่สามารถที่จะตกแต่งระบายสีชิ้นงานของตัวเองได้ ครูจึงมอบหมายให้ทำเป็นการบ้าน พร้อมทั้งชี้แจง ใบงานที่ 2 ให้นักเรียนได้ทำในคาบต่อไป และนำมาส่งคุณครูในคาบต่อไป จากนั้นครูและนักเรียนช่วยกันสรุปและอภิปรายความรู้เรื่องคำคล้องจอง เพื่อให้นักเรียนเข้าใจมากยิ่งขึ้น ผลลัพธ์การจัดการเรียนรู้ จากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในขั้นต้น จุดประสงค์การเรียนรู้ที่ 1 ด้านความรู้ความเข้าใจพบว่านักเรียน 20 คนสามารถบอกลักษณะคำคล้องจองได้ถูกต้อง ระดับดีเยี่ยม คิดเป็นร้อยละ 84.21 และระดับดี 15.78 ถือว่าผ่านเกณฑ์การประเมินด้านความรู้ค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ที่ 2 ทักษะกระบวนการพบว่านักเรียนทุกคนสามารถอ่านและเขียนคำคล้องจอง2พยางค์ได้ถูกต้อง โดยคะแนนรวมนักเรียนที่ผ่านระดับดีมาก คิดเป็นร้อยละ 78.94 และนักเรียนที่ผ่านระดับดี คิดเป็นร้อยละ 15.79 ถือว่าผ่านเกณฑ์การประเมินด้านทักษะกระบวนการค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ที่ 3 ด้านคุณลักษณะในการเรียนรู้พบว่านักเรียนได้คะแนนคุณภาพระดับดีมากจำนวน 14 คน คิดเป็นร้อยละ 73.68 และนักเรียนได้คะแนนระดับคุณภาพดีจำนวน 5 คน คิดเป็นร้อยละ 26.31 ด้านสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนพบว่านักเรียนได้คะแนนคุณภาพดีมากจำนวน 15 คน คิดเป็นร้อยละ 78.95 และนักเรียนที่ได้ระดับคุณภาพดีจำนวน 4 คน คิดเป็นร้อยละ 21.05 ถือว่าผ่านเกณฑ์การประเมินค่ะ สำหรับการรายงานสภาพปัญหาและแรงบันดาลใจในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่เสียสละเวลามาร่วมประเมินการขอมีหรือขอเลื่อนวิทยาฐานะในครั้งนี้ ขอบคุณค่ะ